สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจาอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจาก็จะมาสอนเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ก็จะมาพาเด็กๆร้องเพลงก่อนนะคะ เพลงของมีคมนะคะเตรียมตัว หนูหนูดูให้ดีของเรานี้มีอันตราย มีดตะปูเข็มตันไก มีดตะปูเข็มตันไกและอีกมากมายอันตรายจริงๆและอีกมากมายอันตรายจริงๆขออีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆหนูหนู ดูให้ดีของเหล่านี้มีอันตรายมีดตะปูเข็มตันไก มีดตะปูเข็มตันไกและอีกมากมายอันตรายจริงๆและอีกมากมายอันตรายจริงๆคุณครูก็ขอฝากเด็กๆนะคะไปฝึกร้องเพลงนี้นะคะมีของมีคมนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะรู้จักของมีคมนะคะก็คือ มีดนะคะมีดแล้วก็ตะปูนะคะสิ่งที่แหลมคมทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเรานะคะแล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็ฝากเด็กๆนะคะการจะใช้ พวกกระทะไฟฟ้านะคะกินเนื้อย่างหรืออะไรนี้ก็ให้เด็กๆระวังนะคะเพราะว่าเวลาเสียบปลั๊กไปแล้วก็ให้ระวังไฟฟ้านะคะ แล้วก็ความร้อนของกระทะนะคะเวลากินหมูกระทะนะคะต้องระมัดระวังความร้อนของน้ำร้อนด้วยแล้วก็ ไฟฟ้านะคะลัดวงจรด้วยนะคะ แล้ววันนี้อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คุณครูจะมาฝากก็คือการขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะเราก็อยากจะฝากเด็กๆเวลาขึ้นมอเตอร์ไซค์นะขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งคนขับและคนซ้อนนะคะให้สวมหมวกกันน็อกนี่นะคะ คุณครูจาก็มีหมวกกันน็อกมาให้เด็กๆนะคะเวลาใส่ไปแล้วใส่ยังไงนะคะก็สวมไปที่ศีรษะเลยแล้วก็ใส่อย่างนี้นะคะแล้วก็รัด นะคะให้เด็กๆสวมเวลาขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ส่วนจักรยานก็จะมีหมวกกันน็อกของจักรยานเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นที่ครูจามาเป็นตัวอย่างก็คือหมวกกันน็อกของมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะให้เด็กๆบอกผู้ปกครองนะคะ นี่ก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมทุกคนเลยนะคะ ปลอดขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ วันนี้ครูจาก็ขอฝากเด็กๆเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีดีๆจะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีดีๆจะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย เราจะข้ามถนนเราต้องข้ามทางม้าลาย และต้องมองขวาซ้ายมองกันให้ดีดีๆจะขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกันด้วยสิ นั่งรถยนต์ทุกทีต้องคาดเข็มขัดนิรภัย นะ